สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับทางเพจกล้วยหอมทองพันธุ์กล้วยทุกชนิดภาคอีสานนะครับ นำพาสมาชิกทุกท่านนะครับมา ชมหน่อกล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับ ลักษณะหน่อของกล้วยไข่นะครับ จะเป็น หน่อสีชมพูอมแดงนะครับ หน่อจะไม่เขียวนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นหน่อสดเพิ่งขุดมานะครับ ลักษณะของเขา ต้นต้นจะไม่ใหญ่เหมือนกับกล้วยน้ำว้านะครับ ดังนั้นเนี่ย ลักษณะการให้หน่อก็จะเป็นหน่อที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ขนาดนี้นะครับเป็นหน่อที่พอเหมาะในการนำไปขยายพันธุ์นะครับนำไปปลูกนะครับ สำหรับกล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับ ก็ เป็นกล้วยที่เวลาสุกนะครับ เนื้อจะแน่นนะครับ ลูกไม่ไม่ใหญ่มากเท่าน้ำว้านะครับ แต่เหลืองสวย ลูกเรียงติดกันสวยงามนะครับ ทางเพจของเรานะครับก็ นำสายพันธุ์นี้นะครับมา จำหน่ายนะครับ ให้เกษตรกรที่สนใจ นำไปปลูกนะครับ ไม่ว่าจะปลูกไว้เพื่อรับประทานเองนะครับ หรือว่า จะปลูกเชิงการค้านะครับ เอาไปขยายพันธุ์ปลูกต่อ นะครับ เกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาทางเพจของเราได้นะครับ ทางเราบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ สั่งขั้นต่ำหนึ่งร้อยหน่อขึ้นไป สามารถส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยน้ำว้าปากช่อง กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง กล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับ ทางเราก็มีบริบริการ จำหน่ายให้กับ เพื่อนๆเกษตรกรนะครับ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทาง เบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ